Techsauce, sparking innovative thoughts.
สวัสดีครับ พบกับ Techsauce Daily Podcast รายงานข่าวประจำวันสำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจธุรกิจในช่วงวิกฤต COVID-19 นะครับ นี้คุณอยู่กับผมซัน Head of Research และระดา Content Editor ของ Techsauce ครับ สวัสดีครับระดา
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณซานสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ
ใช
วัน่นี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์อันแสนสดใสเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นเราก็มาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ
ใช่ ใช่เลยครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็มีเรียกว่ามีเหตุการณ์สำหรับในประเทศเราพอสมควรเลย โดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 ก็น่าจะใจชื้น เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ได้เปิดให้บริการแล้วเนาะระดา
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง feedback ที่เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะฮะ หลายคนก็คือทำธุรกรรมได้สำเร็จ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ต้องส่งเอกสารที่เป็นกระดาษเลยนะครับ หลายคนก็ค่อนข้างชื่นชอบ
ใช่
แต่อย่างผมสังเกตดูใน Facebook เพื่อนๆหลายคนที่ทำธุรกรรมสำเร็จก็น่าจะเราก็น่าจะเห็นกันประมาณเวลาประมาณทุ่มสองทุ่ม
ใช
แล้วก็มีรายงานว่าตอนที่เปิดเว็บตอน6โมงนะครับระดา
่
มันเหมือนกับว่าระบบมันล่มนะครับ
ค่ะ อ๋อที่มีคนเข้าไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเข้าไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เป็นข้อสงสัยกันหลายคน
ใช่ครับ ซึ่งสาเหตุจริงๆมันก็คือล่มเพราะว่าเข้าไปรอกันจำนวนมากนั่นเองนะฮะ แต่ว่าทางผู้พัฒนาเขาก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็ว
อืม
โดยคุณชาญกฤษเดชะวิทักษ์นะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้ข้อมูลว่าเกิดปัญหาในช่วงเย็นวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
เนื่องจาก
อืม
ก่อนเปิดระบบมีประชาชนไปรอลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com กว่า 2 ล้านคนนะฮะ
โอ้โฮ
และในช่วง 5 นาทีแรกเนี่ยครับ มันมียอดผู้เข้าลงทะเบียนใน
ค่ะ
20 ล้านคน โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะครับ
อืมเยอะนะคะเพราะว่าโอ๊ย่เข้ากันไปทีเดียว20ล้านโอ้
ใช ใช่ครับซึ่ง
เซิร์ฟเวอร์เป็นปกติเลยถ้าเซิร์ฟเวอร์จะรับไม่ได้ตรง่นี้นะคะ
ใช ครับซึ่งทางทีมเขาก็เลยว่าต้องออกมาแก้ปัญหาด่วนนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเขาตั้งระบบรองรับไว้ที่
ค่ะ
3.48 ล้านคนต่อนาที เรียกว่าพอแก้ปัญหาหน้างานเสร็จแล้วระบบไหลลื่นสักทุ่มสองทุ่มเราก็เริ่มเห็นเพื่อนๆหลายคนออกมาโพสต์ว่าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วอะไรอย่างนี้ก็ถือว่ายินดีด้วยกับทุกคนนะฮะที่ทั้งทีมงานแล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบที่จะ ได้รับการเยียวยาต่อไป
ใช่ เขาก็จะมีข้อมูลการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าคือเหมือนกับว่าถ้าลงมันอาจจะบางทีมันอาจจะมีการปลอมแปลงข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะแต่ว่าด้วยการที่เขาบอกว่าหลังบ้านอะมันจะมีระบบ
อืม
AI อะค่ะคอยตรวจสอบข้อมูลของประชาชนที่ลงทะเบียนว่าข้อมูลที่คุณส่งไปอะจริงหรือเปล่า
อืมครับผม
เขาก็มีตรงเนี้ยค่ะค่อนข้างที่จะแม่นยำ
ใช่เลยครับทีนี้เราไม่ทิ้งกันนี่ก็เป็นในส่วนของผู้ที่ขาดรายได้ที่เป็นคนทำงานรายวันเนาะแต่มันก็จะไม่ได้ครอบคลุมถึงผู้ที่ประกันตนในประกันสังคมที่นี้ถ้า
ใช
ถ้าเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเนี่ยครับต้องทำยังไงครับระดา
ค่ะ คือจริงๆสำหรับผู้ประกันตนนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าลูกจ้างประจำที่ได้รับผลกระทบจากโควิด แล้วก็ว่างงานค่ะ
อืมครับผม
ตรงนี้นะคะ ก็คือประกันสังคมเนี่ยเขาจะมีมาตรการเยียวยาให้ โดยที่หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่า อ้าว แล้วคนที่ว่างงานก่อนหน้านี้ล่ะ อันนี้ถ้าคนที่ว่างงานก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เกี่ยวโควิดนะคะ ให้ไปลงทะเบียนที่กรมจัดหางานก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาที่ประกันสังคมเพราะว่าอันนี้คือเขามองว่าสำหรับกรณีว่างงานเพราะโควิดนะคะ
ครับผม
ก็คือนายจ้างเนี่ยไม่ให้ผู้ที่ประกันตนมาทำงาน เพราะว่ามีการกักตัวเพื่อสังเกตอาการ
อืม
แล้วถ้านายจ้างไม่จ่ายเงินตรงนี้ประกันสังคมก็ชดใช้ให้นะคะ
อ่าครับ
หรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขามีคำสั่งว่าให้หยุดกิจการชั่วคราวเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยง ซึ่งพอเกิดผลกระทบตรงนี้ก็ไปที่ประกันสังคมได้แต่ถ้าเหตุผลอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะคะ
อืม
ให้ไปลงทะเบียนกับ กรมการจัดหางานก่อนแล้วถึงจะมารายงานตัวกับประกันสังคมนะคะอันนี้ก็แบบอยากจะชี้แจงด้วย
อืม ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งก็คือถ้าเป็นผู้ประกันตนเนี่ยให้ไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมเนาะมันจะตรงกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนคุณไม่มีคุณก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ของเราไม่ทิ้งกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
.com นะครับ
ใช่ จริงๆเราไม่ทิ้งกันเงินรัฐเนี่ยก็ให้คนที่เดือดร้อนจริงๆดีกว่า
ใช่ครับคนที่เดือดร้อนในกรณีอื่นซึ่งคนที่เดือดร้อนในกรณีประกันสังคมก็จะได้รับจากประกันสังคมไปทีนี้เราไปดูกันทางในฝั่งต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ อัปเดต
นี้มันจะมีความเคลื่อนไหวในเชิงนโยบายที่เกี่ยวกับโควิด2ประเทศนะครับก็คือทางสหรัฐที่เตรียมยืดมาตรการ ยาวออกไปจนถึง30เมษายนเลยเนื่องจากมีการประเมินกันแล้วว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะพุ่งสูงขึ้นภายใน2สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ
ตอนนี้อเมริกาก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะผู้ติดเชื้อ
ใช่ครับส่วนอังกฤษนะครับทางอังกฤษมีการประเมินว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดเนี่ยนะครับน่าจะยืดเยื้อออกไปถึง6เดือนเป็นอย่างน้อยกว่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติและอาจจะเป็นการล็อกดาวน์ตลอด6เดือนนี้เป็นอย่างน้อย ซึ่งตอนนี้ยังเป็นการประเมินอยู่ก็ต้องดูสถานการณ์จริงกันต่อไปนะครับ
ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ครับไปต่อเลยครับ
อย่างสหรัฐนี่ก็ล็อกดาวน์เหมือนไทยเลยนะคะ
อืมใช่
เราก็ให้ยืดเยื้อมาตรการเหล่านี้ก็ยืดเยื้อจนถึง 30 เมษายน
ใช่
ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะขอความร่วมมือว่าให้ทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันดีกว่านะคะ
อ่าใช่ครับ
คราวนี้เรามาอัปเดตข่าวดีกันบ้างค่ะว่า
อ๋อครับผม
นอกจากการฟื้นตัวของเจ้าโควิดนะคะ ก็คือล่าสุดค่ะมีอัปเดตมานะคะว่าคุณโซฟีทรูโดซึ่งเป็นภริยาของคุณจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาค่ะ
อืม
ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่า แพทย์แจ้งว่าเธอเนี่ยหายจากโควิดแล้ว
อืม
หลังจากที่เธอได้รับการวินิจฉัยตอนนั้นที่เป็นข่าวกัน
ครับผม
ใหญ่โตเลยนะคะว่า นายกรัฐมนตรีแคนาดาเนี่ยถูกกักตัวเพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยติดโควิด
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะเธอก็บอกว่าเธอรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็มีการเรียกร้องว่าให้ทุกคนเนี่ยฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์รวมถึงเก็บตัวอยู่บ้านไปก่อนในระยะนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
อืม ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยเนาะที่เราได้เห็นกัน
ใช่ จริงๆโควิดมันส่วนใหญ่ก็จะรักษาหายนะคะที่ดูจำนวนเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
80% คือเขาบอกว่าอาการก็คล้ายหวัด แล้วก็อาจจะไม่ได้มีอาการเยอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอัตราการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คราวนี้นอกจากทางด้านแคนาดามาอู่ฮั่นกันดีกว่าค่ะพี่ซัน
ทางอู่ฮั่นก็
อู่ฮั่นนี่ก็มีข่าวดี
อู่ฮั่นนี่ก็เริ่มกลับมาให้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินอีกครั้งแล้วนะครับหลังจากระงับไปถึง2เดือนโดยจริงๆแล้วอู่ฮั่นเนี่ยเป็นเมืองแรกเลยที่มีการแพร่ระบาดในช่วงเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็การเปิดรถไฟฟ้าใต้ดินนี่เป็นสัญญาณการใช้ชีวิตปกติแล้วแล้วก็ ทางผมก็ได้คุยกับเพื่อนๆที่อยู่เมืองจีนเขาก็บอกว่าก็ทางจีนก็เริ่มใช้ชีวิตเป็นปกติแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้เราน่าจะไปเร็วๆดูข่าว
ใช่
เศรษฐกิจกันเลยนะครับระดาเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตทางด้านแบบเศรษฐกิจธุรกิจดีกว่าค่ะ โดยที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะพี่ซันเขาได้มีการลงนามในกฎหมายมาตรการเยียวยา2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะซึ่งมาตรการนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นมาตรการอัดฉีดก็คือช่วยเหลือประชาชนชาวอเมริกันที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้นี่เองค่ะ
อืม อืมครับผม
แล้วก็มันอัปเดตทางฝั่งไทยกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้คือเรื่องของแบงก์พาณิชย์ค่ะแล้วก็ ธนาคารของรัฐเนี่ยก็จะเปิดให้บริการตามปกติในวันนี้นะคะเพียงแต่ว่าจะมีการงดรับเปิดบัญชีหรือว่าผูกพร้อมเพย์ที่สาขา
อืม อืมครับ
ในช่วงวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
นี่ก็คือเป็นอัปเดตข่าวเศรษฐกิจในประเทศนั่นเองนะคะ
ก็ครับไปทางธุรกิจนะครับ
คราวนี้เราไปที่ข่าว Tech and Bit นะคะก็คือทางวาโก้ค่ะก็เป็นข่าวดีจากทางด้านองค์กรอีกแล้วนะคะวาโก้เนี่ยเขาทำหน้ากากอนามัยค่ะซึ่งเป็นการทำจากผ้าสเปนเซอร์นะคะโดยที่เป็นผ้าที่เขาใช้เป็นผ้าคุณภาพดีแล้วกันนะคะ
อืมครับ
ซึ่งตรงนี้นะคะเขามีการทำแล้วก็มอบให้กับพนักงานตัวเองใช้ก่อนจำนวนประมาณ 5,000 ชิ้นแล้วก็องค์กรอื่นๆประมาณ 3,000 ชิ้นแล้วก็มีทางด้านศูนย์โลหิตของสภากาชาดไทยแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะช่วงนี้เนี่ยวาโก้ก็ตั้งเป้าว่าในช่วงโควิดระบาดเนี่ยก็จะผลิตหน้ากากอนามัยให้ได้ประมาณ
โอ้ครับผม
52,000 ชิ้นเลยทีเดียวเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่ต้องการใช้นี่เองนะคะ
อืมครับผม
แล้วก็นอกจากองค์กรทางด้านวาโก้แล้วค่ะพี่ซัน
ครับ
เรายังมีองค์กรทางด้าน BTS ค่ะ
อืม
ที่มีการดูแลผู้โดยสารหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยหยุดงานขนาดนี้ work from home ขนาดนี้กลายเป็นว่า
อืม
เที่ยว BTS ที่เติมไว้เนี่ยจะได้ใช้หรือเปล่านะคะ
ครับ
BTS เนี่ยเขาก็ออกมาตรการในการดูแลผู้โดยสารที่มีเที่ยวเดินทางหมดอายุนะคะก็คือ
อืม
สามารถคืนเที่ยวเดินทางได้นะคะให้กับผู้โดยสารที่เติมเที่ยวเดินทางระหว่างวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะถึงวันที่ 31 มีนาคมแล้วยังมีเที่ยวเดินทางเหลือนะคะแล้วก็เที่ยวเดินทางเหล่านี้เนี่ยจะหมดอายุภายในวันที่ 30 เมษายนก็สามารถนำบัตรนะคะนำบัตรโดยสารเนี่ยเข้ามาติดต่อขอรับสิทธิ์การคืนเที่ยวเดินทางที่หมดอายุนะคะเมื่อต้องการที่เดินทางเนี่ยที่ห้องจำหน่ายตั๋วได้ทุกสถานีเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เลยหรือว่าภายหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 คลี่คลาย
อ๋อ
ซึ่งก็เป็นไปตามประกาศของรัฐบาลนะคะ
ครับผมก็เรียกว่าเป็นการชดเชยสำหรับคนที่ work เคยคนที่ต้องทำงานออฟฟิศแต่ได้รับมาตรการ work from home เนาะทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการเดินทางมาฝากครับทางการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับผ่อนปลนการนำเจลล้างมือขึ้นเครื่องให้สูงสุดไม่เกิน350มิลลิลิตรจากเดิมที่เราสามารถนำของเหลวขึ้นเครื่องได้เพียง100มิลลิลิตรเพื่อช่วยรักษาความสะอาดนะครับ
ค่ะ อืม
โดยมีผลกับท่าอากาศยาน6แห่งนะครับได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานหาดใหญ่และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับโดยบรรจุภัณฑ์ที่จะเอาขึ้นเนี่ยต้องปิดสนิทแล้วก็มีข้อความระบุปริมาตรชัดเจนนะครับซึ่งการผ่อนปลนเนี่ยจะผ่อนปลนจนกว่ามาตรการของการควบคุมโรคของทางกระทรวงสาธารณสุขจะประกาศสิ้นสุดนะครับผมก็คือยาวไปเลยนะครับทีนี้เราน่าจะหมดแล้วเราขออนุญาตไปดูที่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับเรามีทาง Techsauce ใช
เราอัปเดตกันที่งานของเราดีก่ว่าวันนี้เรามีข่าวดีจาก
ครับ
Techsauce ค่ะโดยข่าวดีวันนี้นะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะของ งาน Techsauce Virtual Conference นะคะซึ่งก็เราก็มานำเสนอในตอนOvercoming COVID Together นะคะซึ่งก็เราก็จะมียาวๆไปจนถึงวันที่
อ่าใช่
3 เมษายนเลยวันนี้วันแรกค่ะ
ใช่ครับ
เริ่มบ่าย 3:30 นนะคะพบกับประสบการณ์ใหม่ในการสนทนากับผู้นำทางธุรกิจแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในรูปแบบใหม่นะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะพี่ซันก็จะมาในหัวข้อของการสร้างแบรนด์และทางออกที่ยั่งยืนสำหรับ SME และ
อืม
Startup
ครับผม
รวมถึงนะคะสิ่งที่ธุรกิจควรทำดำเนินการหลังจากโควิดเพื่อความอยู่รอดต่อไปด้วยค่ะ
อืมครับเรียกว่าวันนี้จัดเต็มเนาะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี
เรียกว่าวันเนี้ย
ใช่ก็ยังมีอีกหัวข้อหนึ่งจาก CEO Build กับ CEO วงในแล้วก็ CEO ของ Class Cafe ซึ่ง
ครับผม
ก็อยู่ใน Startup ชื่อดังที่เรารู้จักกันด้วยนั่นเองนะคะ
ครับผมเรียกว่าวันนี้เราเตรียมหัวข้อสำหรับธุรกิจมาให้คนที่กำลังมองหาช่องทางทางหรือว่ากำลังผู้ประกอบการที่กำลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
คิดถึงการเอาตัวรอดในวิกฤต COVID-19 มาฝากกันเลยโดยตรงนะครับ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะคะ
ใช่ครับ เจอกันที่ Techsauce Virtual Conference แล้วยังไงไปเจอกันที่งานนี้นะครับ
ใช่หมดเวลาของเราสองคนแล้วตอนนี้นะคะซึ่งก็ล่วงเลยเวลามานิดนึงแต่ว่าเอาเป็นว่าวันจันทร์นี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวคราวไม่ว่าจะเป็นรอบโลกธุรกิจเศรษฐกิจนะคะเราก็มาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะวันนี้นะคะระดากับพี่ซันนะคะก็ต้องขอตัวลากับคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> ใช่ ใช่ครับ ครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.